Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องดื่มลิโพ ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบไฮเตอร์คัลเลอร์ อายไลเนอร์มิสทีน 9 to 5
กลับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้จะตัดสินกันแล้วนะครับ ว่าทีมไหนนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดและเข้าถึงรอบแจ็คพอตของเราหัวหน้าทีมเป็นไงครับคุณนิดครับ ค่อนข้างจะ happy กับลูกทีมไหม
happy มากค่ะ
happy มากมั่นใจว่าเราเข้าไหม
เต็มที่มั่นใจ
เข้า
เข้าแน่ๆนะ
ฟังจากเสียงลูกทีมแล้วเข้าแน่ค่ะ
ลูกๆดูอยู่นี่มีอะไรอยากจะบอกลูก
บอกแม่สู้ตายค่ะ
เนี่ย ส่งมาเนี่ยคุณแม่มาลุยเพราะลูกเลยนะ คุณแม่สู้ตายนะครับ คุณปุ๋มครับ มาถึงรอบนี้คุณมั่นใจในทีมคุณไหม
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจมากนะครับผมแว่นมันจะหล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราต้องไปทำดั้งเพิ่มนะฮะ เกมต่อไปครับใบ้หัวต่อท้าย อันนี้เราจะแข่งกันแบบจับเวลา มีเวลา 90 วินาทีนะครับ พวกเราจะยืนขึ้นมาสมมติยกตัวอย่างทีมนี้เล่นก่อนนะฮะ ก็เข้าแถวกันอย่างนี้ปุ๊บเข้าแถวกันยาวอย่างนี้พอผมบอกเริ่มผมจะยืนตรงนี้พอเริ่มปุ๊บคุณหันกลับมา แล้วมายืนตรงนี้ปุ๊บแล้วเห็นพอคุณเห็นคำคำนั้น คุณก็ใบ้ให้เพื่อนคุณให้ได้ เพื่อนคุณตอบได้ถูกปุ๊บคุณไปเพื่อนคุณมาแทนโรเทตแบบนี้ใน 90 วินาทีนะครับผมทีมของคุณบุ๋มได้เริ่มก่อน เข้าที่ครับ ยืนเข้าแถวกันเลยใครจะเป็นคนแรกจัดได้เลยเอาใครคนแรก
เอานี่ตามนี้เลย
พี่กิ๊ฟก็ได้
หมวดหมู่ของพวกคุณก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากรรม เช่นกรรมอย่างเช่นกำลังใจนะฮะพร้อมนะฮะโอเคทีมงานใส่คำครับ อย่าหันไปนะครับ 90 วินาทีพร้อม 90 วิ เริ่มครับไป
ดูแลลูกบ้าน
กำนัน
กำนันถูกต้องไป อันนี้นะครับ
กำมือ กำหมัด กำปั้น
กำปั้นถูกต้อง มาครับ
เลือดเลือดไหลเลือดไหล
กำเดา
กำเดา
นักแสดงต้องมีผู้
กำกับ
โอ้
อูแออูแอ ออกมา
กำเนิด
กำเนิด
ค้าขายแล้วต้องได้
กำไร
อย่างนี้นะครับ
ปลอมอ่ะปลอมเจ้าหญิงเจ้าหญิงละครปลอมปลอม
กำปลอม ผ่านไปเลยครับ
ผ่านไปครับอ้าวอันนี้อะไรฮะ
ร่างกาย
กำยำ
กำยำ
ต้องฆ่ามันให้หมดสิ้น
กำจัด
กำจัด
อาการ
กำเริบ พูดติดติดกันติดติดขาดขาดแบบ
กำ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 
ติดติดขาดขาด
กำกำ ผ่านไปเลยดีกว่า
ผ่านไปเลยดีกว่า พูดได้ครับ
อะไร
ที่มันมีแบบ ตัวบางๆใหญ่ๆอ่ะ
บางๆใหญ่
ๆพูดคำว่าบางไปแล้วครับไม่ได้ครับไปครับ
เกิดมาไม่มีพ่อแม่เลย
กำพร้า
ไอ้โกมึง
สร้างบ้านแล้วต้องมี เหมือน
กำแพง
กำแพง หมดเวลาไอ้ คู่นี้พออยู่ด้วยกันปุ๊บมองตากันด้วยความไม่มั่นใจ
กำมารอพี่กำมารอ
มีแต่กี้มีกำมารอกำกวม
กำกวมกำกวมก็ไม่ได้
กำกวมกำชับอีกโอ้โห ของคุณแต่ละคำนี่ได้มานี่นะฮะมีแต่ความลำบากทั้งนั้นแต่ได้เยอะ กำกวมกำชับ กำมะลอนึกไม่ออกจริงๆนะฮะเอาละคุณคิดว่าได้กี่คำเพราะทั้งหมดที่คุณได้จะคูณ5ทันที
น่าจะประมาณ 8-9 คำ
8-9 คำเหรอฮะ
เยอะนะเมื่อกี้
ทีมของคุณปุ๋มนะครับได้ไปทั้งหมด11คำครับ เยอะมาก11คำคูณ5เท่ากับ55คะแนนบวกของเก่าอีก25เป็น80คะแนนแล้ว
เราต้องได้13อ่ะ
เราเนี่ยถ้าคุณทำนะคุณนิดคุณทำได้12คุณชนะเลยอ่ะทีมคุณเข้าที่เลยครับเข้าแถวเลยใครจะเป็นคนแรกนะครับ
เดี๋ยวผมเรียงก่อนเลยนี่
อ่ะพวกคุณได้หมวดหมู่คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำเช่นน้ำหวานนะฮะน้ำจืดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยพร้อมแล้วใส่คำครับ ตื่นเต้นสนุกจังเลย <laughs> พร้อมแล้วเริ่มต้นด้วยคำว่าน้ำนะน้ำอะไรก็ได้นะ1 2 3ไป
น้ำแบบว่าเวลาฉีดให้มัน
น้ำหอมถูกต้องไปมา
โอ้โหเวลาแต่งงานเขาลดอะไร
น้ำสัง
น้ำสัง
ตรงข้ามกับหวานอ่ะที่ใส่เวลาไม่สบายอ่ะน้ำเกลือ กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า น้ำที่ใช้ในสงกรานต์เหยาะในขัน
น้ำหอมน้ำอบ
น้ำอบ
อุ้ยหวานหวานใส่น้ำตาล
น้ำเชื่อม
โอ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต กินข้าวกับ
น้ำปลา น้ำที่บอกโอ๊ยเสียโฉม
น้ำปลา ในปาก
น้ำลาย มะม่วงที่เราชอบกินกัน
ปลาหวาน ป่วยไปไหน กูข้ามดีวะ
ป่วยไปไหน
กระเพาะมี
น้ำย่อย อุ้ยขนมจีน
น้ำยา
ไม่ใช่ พริกหวานหวานเอ้ยไม่ใช่นะ อะไรอ่ะขนมจีนอ่ะ
ข้าม
สักน้ำนึงอ่ะมันต้องได้
น้ำยาแกงไก่น้ำยาเขียวหวานน้ำยาปลาช่อน อะไรวะ
ไปครับไป
ไปถ่ายละครที่มีแบบว่า
น้ำตก มะม่วง
น้ำปลา
มะม่วงก็กินกับน้ำม่วง
น้ำดอกไม้
ยุกเตอร์
น้ำในหู
น้ำหนอง
อีกน้ำเหลืองไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำเราทำให้หูอื้อ
น้ำอะไรอ่ะ
ข้าวไหม
ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยเวลาทอดไข่ต้องใช้
น้ำมัน
อะไร
น้ำมันเพื่อน
หมดเวลา จะได้หรือเปล่าเขาได้เยอะมากมีหลายอันนะพวกคุณทำได้ดี
เฮ้ยแต่เรา10 กว่านะ
10 กว่าแน่นะ
10 กว่านะ
10 กว่ามันจะ12 11 หรือ
หรือ 13 หรือ 11
มาจากเหนือดิมาจากเหนือ
หรือ
มันจะ11
ถ้าเกิด 12 ชนะ ถ้าเกิด 11 แพ้ และพวกคุณทำได้ 15เอางี้15คูณ5แล้วก็75 บวกของเก่าอีก 23 นะครับชนะไป 98-80 โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณนิดเป็นผู้ที่เข้าถึงรอบแจ็คพอตของเราคุณปุ๋มครับเชิญทางนี้ วันนี้เนี่ยนะ สนุกไหม
สนุกมาก
อันดับแรกมาปาร์ตี้ต้องสนุกก่อนเลย happy พอใจกับลูกทีม
พอใจมากค่ะ
ได้เยอะเหมือนกันนะอ่ะวันหลังมาอีกอยากจะมาสนุกกันได้เลยนะครับแต่ผมมี gift set ที่จะมอบให้คุณนะฮะเชิญ gift set ออกมาเลยนี่ ไม่ได้กลับไปมือเปล่าครับมา Hollywood Game Night Thailand นะครับวันนี้ขอมอบ gift set นะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้า Attack Soft Plus in Love Rose นะครับพลังความหอมที่เปลี่ยนใจคุณตั้งแต่แรกสัมผัสอันนี้ขอมอบให้ทั้งหมดเลย ยังไงถึงจะไม่ได้เข้าไปในรอบแจ็คพอตแต่คุณก็จะหอมทั้งวันอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเดี๋ยวปาร์ตี้กันต่อนะครับเชิญเลยครับเชิญ คุณนิดจ๋าเชิญทางนี้ เป็นที่ภาคภูมิใจของลูกทั้งสอง เธอได้เข้ามาแล้วเธอก็เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าในประวัติของ Hollywood Game Night เป็นคนที่อายุมากสุดตั้งแต่เคยเข้ามาแข่งขันจริงๆอายุเท่าไหร่
42
เฮ้ย12อายุเท่ากันเลยอะบ้าบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอลี่
จริงเหรอโอ้ยตกใจ
ไม่จริง โอ้ บ้าผมฝากแบงค์ไปตั้งเยอะตั้งแยะมาเนี่ยยืนใกล้ๆผม
เชื่ออีก
อ่ะตอนนี้ทั้งสองฝั่งนี้เป็นซุปตาที่ท่านเลือกได้เลย
ค่ะ
เลือกดาราคนไหนที่คุณจะเข้าไปในรอบแจ็คพอตกับคุณคนคนนี้จะช่วยสื่อสารกับคุณนะครับกับชื่อที่ขึ้นข้างหลังโดยที่คุณไม่เห็นตอบถูก10ชื่อเอาไป
ได้หมดทุกคนค่ะ
100,000 บาท คุณคิดว่าคนไหน
ก็ตอนแรกที่เลือกไว้อะค่ะ
ครับ
น้องบูม
เอาน้องบูมเหมือนเดิมเอาบูมมานี่
โอ้ยกลัวช่วยไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะ
กดดันเลยเนี่ย
ทำไมถึงเลือกบูม
คือเขาอยู่กับนักข่าวอยู่กับเวลาอ่านข่าวเนี้ยอ่านเยอะอยู่กับวิทยุ
อ๋อรู้จักคนเยอะ
ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือ
สื่อสารใช่
คุณเคยดูใช่ไหมรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงอ่ะ คุณดูใช่ไหม
ดู
รู้ไหมคะว่ารายการตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบเป็นรายการตลกแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก
อ่ะคุณมั่นใจคุณเลือกเขาแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครับว่าตื่นเต้นขนาดไหนนะครับในรอบแจ็คพอตของเรานะครับ
ค่ะ
Hollywood Game Night Thailand สักครู่เดียว
ได้คำยากมากๆค่ะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากรรมค่ะ ทีมผมเนี่ยพยายามกันมากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของเวลาความเร็วนะคะ พยายามที่จะใบ้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่นิดนะคะ เข้าไปคว้าเงินแสนให้ได้นะคะ